รีบเข้าเกมหน่อยตื่นเต้นจะแย่แล้วเนี่ย เฮ้ยเร็วๆที่ รีบเข้าเกม โอเค อายุ10 ปี ลุย มาแล้ว ทุกคนครับ วันนี้ครับเกม arbs มีอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ซึ่งอัปเดตในครั้งนี้นะกลายเป็น 1.5.0 แล้วนะครับ ซึ่ง อัปเดตแรกเลยที่เขาเพิ่มมานั่นก็คือ Aquatic สามารถใช้เงินซื้อได้ครับ เนี่ย Aquatic สามารถใช้เงินได้ครับทุกคน เห็นไหม โอเค เอา Lucky Patcher มาเลยครับ โอเค เอา Lucky Patcher ว้าว นี่ครับ การอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือ ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ skin พวกสัตว์นะครับ skin นะ skin ใหม่เลยครับ new skin นะ เป็น skin Hydra T-Rex แล้วคองนะ โอเค เดี๋ยวผมซื้อไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ โอเค พอดีเพิ่งโหลดมาใหม่ไง โอเค ไป ไปเล่นกันเถอะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค นี่ Hydra T-Rex แล้วก็คองนะครับที่มี skin นะ โอเค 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 เย้ มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู skin กันเถอะ นี่ skin Hydra นะมาแล้วครับ นี่ Hydra นะครับ แล้ว skin คิงคองโอ้นี่ครับ skin คิงคองแล้วก็ skin T-Rex นี่ ทุกคนครับ โอเค เขาแก้ bug หมีแล้วยัง เฮ้ย เดี๋ยวนะหมีหาย เฮ้ยเขาลบหมีออกจากเกมเลยครับ แม่งยังแก้ bug หมีไม่สำเร็จครับ แม่งเอาหมีออกจากเกมเลยครับ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ โอเค แคมเปญยังไม่เพิ่มอะไรมาใช่ไหม โอเค แคมเปญยังไม่เพิ่มอะไร โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม